บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าผลกระทบอันน่าสะพรึงกลัวของฮัวลองชิ บูม เมื่อร่างของลินยงกำลังจะตกลงไปในฮัวลองชิพลังอันอ่อนโยนก็ยกเขาขึ้นจากนั้นลินยงก็พบว่าเขากลับมาที่ฮัวลองชิแล้ว อะไรอะไรอะไร หลินยงตกตะลึงมีความสับสนวุ่นวายอยู่ในใจของเขา และเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณเองก็ถูกกำจัดอย่างง่ายดายเหรอ เป็นไปไม่ได้ ใบหน้าของลินยงเปลี่ยนไปและเขาต้องการกลับไปที่ฮัวลองชิอย่างรวดเร็วแต่พลังที่มองไม่เห็นได้ปิดกั้นเขาไว้อย่างแน่นหนาบนชายฝั่ง และไม่สามารถก้าวเข้าสู่ฮัวลองชิได้อีกต่อไป หลังจากพยายามไม่สำเร็จหลายครั้ง ผิวของลินยงก็กลายเป็นสีฟ้าและมหัศจรรย์ทันที ด้วยความแข็งแกร่งของเขาแม้ว่าเขาจะไม่มีความสามารถในการแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งฟูกที่อยู่ตรงกลางมากที่สุดหนึ่งในสิบสองตำแหน่งฟูกที่อยู่ไกลออกไปก็ต้องได้ตำแหน่งของเขา แต่ตอนนี้เขาถูกตัดสิทธิ์อย่างง่ายดายและเรียบร้อย และแม้แต่คุณสมบัติในการก้าวเข้าสู่ฮัวลองชีก็หมดไปแล้ว เธอทุบตีฉันได้ยังไง เธอทุบฉันยังไง หลินหยงตะโกนอย่างดุเดือดแม้จะมีสายตาแปลกๆของน้องใหม่หลายคนที่อยู่รอบตัวเขา และเขารู้สึกเหมือนว่าเขาหายใจไม่ออก เย่ลิงยุนเขากำจัดเขาโดยไม่มีการต่อต้านได้อย่างไร เมื่อทุ่งทองคำสีซีดรอบๆร่างของเย่หลิงยุนเปิดออกและขับไล่ช่วงเวลาของหลิงหยง ตำแหน่งนั้นก็ถูกเลือกมาก่อนและหอคอยหินที่แข็งแกร่งพอๆกับหอคอยเหล็กก็ฉายแววกันศาสตร์อันสวยงามในดวงตาของเขา น่าตกใจ มันกลายเป็นพลังของโดเมน หลังจากนั้นทันทีเขามองไปที่ดวงตาของเย่หลิงหยุนเต็มไปด้วยความกลัวและความตกใจ เหตุผลที่ทุกคนในปัจจุบันรับรู้ถึงความแข็งแกร่งของเขาและครอบครองตำแหน่งฟูกไม่ได้ถูกปิดกั้น เพราะเขาอยู่ในขอบเขตการกลั่นกรองกระดูก แต่ยังได้ตระหนักถึงร่องรอยของพลังแห่งสนามด้วย ฉันได้ตระหนักถึงพลังของสนามในขอบเขตการกลั่นกระดูกแล้ว เมื่อเผชิญหน้ากับพระขัดเกลากระดูกอื่นๆที่ไม่มีพลังแห่งความเข้าใจพวกเขาก็อยู่ยงคงกระพัน อย่างไรก็ตามเย่หลิงหยุนนี้มีไว้สำหรับการฝึกฝนในขอบเขตการกลั่นกระดูกทั้งสี่ระดับเท่านั้น เทอามาถึงชั้นที่เก้าของขอบเขตการกลั่นกระดูกก่อนที่จะเข้าใจร่องรอยของพลังสนามเพียงเล็กน้อย เธอเป็นเพียงชั้นที่สี่ของขอบเขตการกลั่นกระดูก เธอทำมันได้อย่างไร ที่คุณไม่เพียงแต่ตกใจเท่านั้นอัจฉริยะที่เคยติดตามหลินหยงมาก่อน แม้หลังจากที่ได้เห็นเย่หลิงหยุนก็ไม่ยิงด้วยซ้ำ กำจัดหลินหยงโดยตรงและพวกเขาก็ตกตะลึง มีเพียงฮันซิเตงและอัจฉริยะที่เข้าร่วมในภารกิจฉิวคักซิ่งเท่านั้นที่ควรจะมีหน้าตาเช่นนี้ ชายผู้สามารถครองตำแหน่งสูงสุดของความสำเร็จทางทหารซึ่งอยู่ในอันดับดารากาฉีปราบปรามการต่อสู้ของมหาวิทยาลัยเทียเน่แห่งมหาวิทยาลัยซิงเง่และไม่สามารถเงยหน้าขึ้นได้การฆ่าอัจฉริยะแห่งตระกูลโมก็เหมือนกับไก่และสุนัขยงจะยั่วได้ไหม ฝ่ามือของกูเฟงเปิดและปิดและในดวงตาของเย่ลิงยุนก็บ่งบอกถึงความลำบาก จริงๆแล้วเขาต้องการต่อสู้กับเย่หลิงหยุนไม่ใช่เพื่อแย่งชิงตำแหน่งฟูกแต่เพียงต้องการต่อสู้เพียงครั้งเดียว แต่ความแข็งแกร่งของเย่หลิงหยุนเพิ่งเปิดเผย เขาบอกกับกูเฟิงอย่างชัดเจนแล้ว ถ้าเขากล้าเริ่มรอเขามันจะจบลงเหมือนหลิงหยงอย่างแน่นอน หลังจากลังเลอยู่นานกูเฟงก็ต้องละสายตาจากร่างของเย่หลิงยุนอย่างไม่เต็มใจเล็กน้อยและหันไปหาฟูกอีกสิบตัว นี่เกือบจะเป็นการกระทำที่เปลี่ยนไปเป็นคนอ่อนแอ แต่ต่อหน้าความแข็งแกร่งอันทรงพลังและหายใจไม่ออกของเย่ลิงยุนแม้ว่าเขาจะภาคภูมิใจและเก่าแก่ แต่เขาก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเย่ลิงยุน หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งอัจฉริยะที่เหลืออยู่ในสนามก็แย่งชิงตำแหน่งฟูกสิบตำแหน่งสุดท้าย อัจฉริยะในฮันซิเต็งที่รู้จักเย่ลิงยุนไม่กล้ากำหนดเป้าหมายเย่ลิงยุนเลยอัจฉริยะเหล่านั้นที่เคยผูกพันกับลินยงรู้ว่าลินลิงยุนไม่ได้หลังจากที่เห็นลินยงตอกรอบน่ารำคาญมาก ดังนั้นแม้ว่าการต่อสู้เพื่อตำแหน่งในใจกลางของฮัวลองชีจะดุเดือดแต่เย่ลิงยุนก็สบายมากเพราะไม่มีใครกล้าเข้ามาแข่งขันกับเธอ การแข่งขันของทุกคนค่อนข้างถูกจำกัด ท้ายที่สุดแล้วแม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถคว้าฟูกตรงกลางได้มากที่สุด พวกเขาก็ยังสามารถไปยังตำแหน่งที่สองได้ ถ้าต่อกรอบเหมือนหลินหยงเพราะแย่งชิงตำแหน่งที่นี่ก็คงไม่คุ้ม จุด การต่อสู้อุตลุดกินเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงและจบลง ในท้ายที่สุดฟูกที่เหลืออีกสิบผืนก็ถูกครอบครองแล้ว และอัจฉริยะเหล่านั้นที่ไม่แข็งแรงพอและไม่ได้คว้าฟูกทั้งหมดก็ถอยกลับไปเป็นที่ที่สอง เตรียมที่จะครอบครองฟูกในตำแหน่งอื่น เย่ลิงยุนเหลือบมองคนสิบสองคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะอยู่ในตำแหน่งกลางที่สุดนี้ในที่สุด นักเรียนใหม่มีเพียงเธอและกู่เฟิงหนิงหอวู่เฉินเท่านั้น ส่วนที่เหลือพวกเขาล้วนเป็นคนแก่ที่อยู่เหนือชั้นที่เจ็ดของขอบเขตการกลั่นกระดูก เย่ลิงยุนรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ในบรรดาสิบสองคนนี้ เธอยังเห็นร่างของทังรูด้วยซ้ำ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปทุกคนยังคงอยู่ในตำแหน่งปัจจุบัน และพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เคลื่อนไหวตามต้องการ หลังจากเดือนมกราคมฮัวลองภูจะถูกปิดและภายในเดือนนี้เวนเจอร์และคนอื่นๆจะสามารถฝึกซ้อมอย่างหนักได้ อัญญประกาศคู่ เสียงที่สง่างามและสง่างามดังขึ้นอีกครั้ง อัจฉริยะที่ยังคงต่อสู้เพื่อตำแหน่งของฟูกบนสะฮัวหลงถูกยึดไว้ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ และอัจฉริยะทุกคนที่ไม่ได้ครอบครองตำแหน่งของฟูกทั้งหมดก็ถูกส่งไปยังชายฝั่งของสะฮัวหลง อัจฉริยะที่ครอบครองตำแหน่งฟูกบนสาวาหลงต่างก็มีความสุข แต่อัจฉริยะที่ครอบครองตำแหน่งฟูกในบ่อวาหลงต่างมีความสุข แต่อัจฉริยะที่ครอบครองตำแหน่งฟูกในบ่อวาหลงกอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียใจและหงุดหงิดเล็กน้อย การฝึกซ้อมข้างสาวาหลงนั้นให้ผลที่แตกต่างจากการฝึกที่บ่อหลงวาอย่างมาก อย่างไรก็ตามการต่อสู้หนึ่งชั่วโมงสิ้นสุดลงแล้ว และแม้ว่าพวกเขาจะเสียใจในเวลานี้ แต่ก็สายเกินไป ว้าว ในสามังกรเซินเกียร์ห้าสีม้วนตัวและท้องฟ้าก็พร่างพราว พลังงานบริสุทธิ์ล้นออกมาจากสามังกรและกระจายไปในอากาศ ตำแหน่งศูนย์กลางของฮัวลองชีนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นท้องฟ้าเต็มไปด้วยท้องฟ้าและท้องฟ้าดูเหมือนมังกรตัวใหญ่ที่โผล่ขึ้นมาจากท้องฟ้า ฉากนี้งดงามมาก เย่หลิงหยุนนั่งเงียบๆบนฟูกผ้าไหมสีเขียวราวกับน้ำตกร่างกายใสราวกับนางฟ้าในวันที่เก้ามันสงบและเงียบสงบดึงพลังงานบริสุทธิ์จากสามังกรและขัดเกลาตัวเอง ในช่วงเริ่มต้นขององค์การฝึกฝนเย่หลิงยุนรู้สึกประหลาดใจอย่างมาก ผลของทักษะหลงที่นี้พิเศษมากจนถ้าคุณฝึกฝนที่นี่ ผลที่ได้จะมากกว่าการฝึกฝนภายนอกหลายสิบเท่า บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกฝึกฝนในเดือนมกราคมความแข็งแกร่งก้าวกระโดด การฝึกฝนในตำแหน่งศูนย์กลางที่สุดของสามังกรนี้ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นสำคัญยิ่งกว่าการใช้ของเหลววิวัฒนาการการกลั่นกระดูกระดับดาว เมื่อคิดถึงความล้ำค่าขององค์การเพาะปลูกหลงที่นี้ เย่หลิงหยุนก็ไม่กล้าที่จะรอช้า ดำเนินการคัมภีร์ที่อยู่ยงคงกระพันอย่างเงียบๆและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อฝึกฝนมัน นักเรียนหลายพันคนกำลังทำงานอย่างหนักในฮัวลองชีทั้งหมด พวกเขากำลังออกกำลังกายเพื่อขัดเกลากระดูก และออร่าบริสุทธิ์จำนวนมากก็หลั่งไหลออกมาจากสาวาหลง อัจฉริยะหลายคนในทางปฏิบัติถูกสูดเข้าไปในร่างกาย พลังงานที่บ่อฮัวหลงดูดซับได้นั้นหาได้ยากที่สุด มีเพียงกลุ่มหมอกวิญญาณที่มีลักษณะคล้ายหมอกเท่านั้นที่โผล่ออกมาจากบ่อฮัวหลง และถูกดูดซับโดยอัจฉริยะเหล่านี้ที่ฝึกฝนอยู่บนฝั่งของบ่อฮัวหลง เมื่อเราเจาะลึกศูนย์กลางของฮัวลองที่ต่อไปออร่าก็จะยิ่งสมบูรณ์ยิ่งขึ้นและออร่าที่อัจฉริยะเหล่านี้สามารถดูดซับได้ก็จะมีมากขึ้น พื้นที่ส่วนกลางที่สุดของฮัวลองชีฟุกซึ่งเป็นที่ตั้งของยอดเขาโบราณ เขาบริหารเทียนฮวงซอสคลาสสิกที่สร้างขึ้นโดยบรรพบุรุษโบราณกูเทียนชูออร่าบริสุทธิ์และทรงพลังจำนวนมากพ่นออกมาจากสามังกรด้านล่างและถูกดูดซับโดยยอดเขาโบราณ ความเร็วในการดูดซับของเขาเร็วกว่าอัจฉริยะคนอื่นๆมาก อัจฉริยะคนอื่นๆที่ฝึกฝนเหนือบ่อหัวหลงไม่ดูดซับความเร็วเมื่อดูดซับออร่าในบ่อหัวหลง อัจฉริยะส่วนใหญ่สามารถสร้างรัศมีออร่าที่มีความหนาเท่ากับแขนผู้ใหญ่อยู่ระหว่างพวกเขามากที่สุด ดีกว่าสามารถสร้างออร่าต้นขาหนาได้ และเสาทางจิตวิญญาณของกูเฟงที่เกิดขึ้นระหว่างการเพาะปลูกก็หนาเท่ากับต้นไม้อายุนับศตวรรษ ไม่เพียงแต่ยอดเขาโบราณเท่านั้น แต่ความเร็วของอัจฉริยะในพื้นที่แกนกลางส่วนใหญ่ในการดูดซับออร่าในสามังกรจะต้องเร็วกว่าอัจฉริยะในบริเวณรอบนอกมาก เช่นเดียวกับ เอส เอช ไอ คุง นิ่ง ดับเบิลยู เช่นและคนอื่นๆ ความเร็วในการดูดซับออร่าไม่ได้ช้ากว่าของกูเฟงมากนัก กลิ่นอายของไม้โบราณที่หนาและบางถูกดึงออกมาจากสามังกรและเชื่อมต่อกับร่างกายของพวกเขา ภายใต้การบัพติศมาอย่างบ้าคลั่งของออร่า ความแข็งแกร่งของพวกเขาได้รับการปรับปรุงอย่างมีนัยสำคัญ และลมหายใจของพวกเขาก็ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้น ยืนขึ้น อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับอัจฉริยะรอบข้าง คนเหล่านี้ดูดซับเรอิกิได้เร็วมาก แต่เมื่อเทียบกับเย่หลิงหยุนพวกเขาแคระแกรนโดยสิ้นเชิงและพวกเขาก็ไม่มีใครเทียบได้ ความเร็วของเย่ลิงยุนหลังจากรอบประจำเดือนที่ไม่สิ้นสุดและการดูดซับออร่าของลองทิไม่สามารถอธิบายได้อย่างรวดเร็วอีกต่อไป แต่มันเหมือนกับปลาวาฬกลืน กลืน ออร่าในหลงชี่อย่างบ้าคลั่ง ออร่าที่หนาและบางอายุหลายศตวรรษเช่นมังกรตัวใหญ่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า สวยงามและมีพลังมาบรรจบกันที่เย่หลิงหยุนออร่าที่บ้าคลั่งที่โผล่ออกมานั้นเกือบจะจมน้ำตายทั้งตัวของเธอ รัศมีแห่งความหวาดกลัวทีละครั้งมาบรรจบกันในร่างกายของเธอราวกับกระแสน้ำที่พลุ่งพล่าน เย่ลิงยุนยังคงนิ่งอยู่และวิญญาณก็เหมือนกระแสน้ำล้างเนื้อและกระดูกทุกตารางนิ้วในร่างกายของเธอ เธอสดใสและใสจากฝุ่นราวกับแก้วสีสันสดใสปราศจากสิ่งเจือปน ความเร็วที่เธอดูดซับออร่านั้นเร็วมาก เมื่อมองไปที่เย่หลิงหยุนผู้ซึ่งดูดซับออร่าในหัวหลงฉีอย่างบ้าคลั่ง ไม่เพียงแต่กูเฟิงเท่านั้นแต่อัจฉริยะเกือบทั้งหมดในใจกลางของหัวหลงฉีกอดไม่ได้ที่จะหายใจเข้า ฉันฝึกฝนคัมภีร์โบราณและพวกมันก็เป็นดวงดาวที่ไม่มีสิ่งสกปรก และความเร็วในการดูดซับออร่านั้นยังไม่ถึงสิบเลยด้วยซ้ำ หนิงหอวู่เฉินยิ้มอย่างขมขื่น มีเพียงสองวิธีในการดูดซับออร่าอย่างรวดเร็ว มีคัมภีร์โบราณที่แข็งแกร่งหรือมีร่างกายที่แข็งแกร่ง หนิงหอวู่เฉินไม่เพียงแต่ครอบครองดวงดาวและวัตถุไร้เกล็ดเท่านั้น แต่ยังได้รับคัมภีร์มรดกศักดิ์สิทธิ์โบราณแทนที่มรดกเมื่อครั้งที่แล้วอีกด้วย แต่ถึงกระนั้นภายใต้การดูดซึมเต็มที่ของเขาออร่าที่เขาวาดได้เป็นเพียงส่วนเล็กๆขององค์การดูดซับของเย่หลิงหยุน เป็นที่คาดกันว่าแม้ว่าทุกคนจะปรากฏตัว ออร่าที่ดูดซับก็รวมเข้าด้วยกัน ก็ไม่มีทางเปรียบเทียบกับเย่หลิงหยุนเพียงลำพังได้ แม้ว่ากูเฟงนิ่ง ดับเบิลยูเช่นและคนอื่นๆจะไม่เต็มใจแต่พวกเขาก็ต้องยอมรับว่าการแสดงของเย่หลิงหยุนบทขยี้พวกเขาอีกครั้ง การเพาะปลูกยังคงดำเนินต่อไปด้วยออร่าสยองขวัญที่ส่งมาในสามังกร อัจฉริยะทุกคนกำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ในเวลาเพียงสองหรือสามวันผู้คนมากกว่าสิบคนก็ทะลุผ่านสภาพเดิมไปได้ สิบวันผ่านไปอัจฉริยะเกือบทั้งหมดในดินแดนลับของฮัวหลงฉีได้บุกทะลวงผ่านอาณาจักรดั้งเดิม และแม้แต่บางคนก็ยังได้สร้างอาณาจักรเล็กๆสองแห่งอย่างต่อเนื่อง เมื่อเปรียบเทียบกับอัจฉริยะที่เคลื่อนไหวเร็วเหล่านั้น การเข้ามาของเย่หลิงหยุนดูเหมือนจะช้ามากเพียงทะลุผ่านอาณาจักรเล็กๆเท่านั้นแต่เธอได้ปรับกระดูกในร่างกายของเธอให้อยู่ในจุดที่สมบูรณ์แบบ และได้สร้างชิ้นส่วนขึ้นมามากกว่า ยี่สิบ ชิ้นพระเจ้า เรอิกิอยู่รอบตัวเย่หลิงหยุนถูกกักขังด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์อันมหาศาล และร่างกายกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลกทุกขณะ การสวดมนต์ที่ดูเหมือนลึกลับของเซนนั้นร่ายออกมาจากร่างกายของเธอ ราวกับว่ามีสิ่งที่มีอยู่สูงสุดในร่างกายของเธอที่กำลังสวดมนต์ รูขุมขนในร่างกายของเย่หลิงหยุนถูกยืดออกทั้งหมด และออร่าห้าสีที่เข้มข้นยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ย้อมอวัยวะภายในและกระดูกของเธอด้วยชั้นของความแวววาวอันงดงาม เส้นโลหิตสีทองเข้มจำนวนหนึ่งผสมกับธรรมชาติปรากฏขึ้นในร่างกายของเย่หลิงหยุน และพื้นผิวของกระดูกที่สว่างราวกับหยกสีขาวก็ไหลออกมาด้วยบรรยากาศอันจางๆซึ่งสวยงามมาก ในเดือนมกราคมมันเป็นเพียงชั่วครู่ ตื่น ทันใดนั้นเสียงอันงดงามก็ดังขึ้นข้างหูของอัจฉริยะ และเสียงยังคงดังก้องจากต่ำไปสูง อัจฉริยะคนหนึ่งถูกปลุกให้ตื่นขึ้น และเขากำลังตื่นขึ้นจากสภาวะขององค์การฝึกฝนที่บ้าคลั่ง ครบหนึ่งเดือนแล้วเหรอ ถึงเวลาแล้วจริงๆ พระเจ้ามันเร็วมาก ฉันไม่อยากฝึกซ้อมมาสักพักแล้ว มีเสียงเสียใจอยู่ทุกหนทุกแห่งและใบหน้าของทุกคนก็ประหลาดใจ ในช่วงเดือนแห่งการเพาะปลูกนี้ความก้าวหน้าของพวกเขามากเกินไป ผู้ที่มีความแข็งแกร่งต่ำกว่าส่วนใหญ่จะเพิ่มขึ้นสามระดับ ในขณะที่ผู้ที่มีความแข็งแกร่งแข็งแกร่งก็เพิ่มขึ้นหนึ่งหรือสองระดับเช่นกัน คือหือการฝึกฝนในเดือนนี้ช่วยฉันได้มากจริงๆ ดวงตาของเย่ลิงยุนเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ในเดือนมกราคม เธอประสบความสำเร็จในการฝึกฝนจากชั้นสี่ของอาณาจักรกลั่นกระดูกไปจนถึงชั้นที่เจ็ดของอาณาจักรกลั่นกระดูก ไม่เพียงเท่านั้นในสามระดับนี้เย่หลิงหยุนยังขัดเกลากระดูกทั้งหมดให้อยู่ในระดับที่สมบูรณ์แบบ และให้กำเนิดคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ห้าสิบหกเล่ม บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดกลายเป็นอย่างนั้นเหรอ คัมภีร์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเล่มมีเพียงสองร้อยหกร้อยคัมภีร์จากขอบเขตการขัดเกลากระดูกที่สมบูรณ์ที่สุดเท่านั้น มีเพียงห้าสิบเอ็ดเท่านั้น เย่หลิงหยุนกระตุ้นพลังศักดิ์สิทธิ์อย่างลับๆลมหายใจอันทรงพลังเต็มเปี่ยมลมหายใจอันศักดิ์สิทธิ์สีทองไหลออกมาทีละครั้ง กระโดดออกจากร่างของเธอและล้อมรอบเธอ เย่หลิงยุนสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าพลังของสนามที่เธอครอบครองในขณะนี้ได้รับการปรับปรุงอีกครั้งพร้อมกับการกำเนิดของงานเขียนศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าสิบหกนี้ ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคัมภีร์สองร้อยหกข้อปรากฏหมด ดวงตาที่สวยงามของเย่ลิงยุนฉายแววความคาดหวังและแอบคิดอยู่ สนามดาวรกร้างที่ทางแยกระหว่างเผ่าพันธุ์มนุษย์และเผ่าปีศาจซิงไห่ ในสนามดาวอันเงียบงันออร่าของสวรรค์และโลกนั้นบางมาก และไม่เหมาะกับชีวิตใดๆเลยมีเพียงดาวเคราะห์ที่รกร้างและตายไปแล้วเท่านั้นที่ลอยอยู่อย่างเงียบๆบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวอันไม่มีที่สิ้นสุด ทันใดนั้นลำแสงสองตัวจากสนามดาวอันห่างไกลก็ตัดผ่านความว่างเปล่า และความเร็วก็เกินความเร็วแสงทำลายความเงียบสงบของสนามดาวที่รกร้างแห่งนี้ มันเป็นลำแสงสีเหลืองหนึ่งอันและลำแสงสีแดงหนึ่งอัน ภายในลำแสงสีเหลืองมันคือปีศาจซิงไห่ที่มีความสูงเกือบสิบเมตร คล้ายกับรูปลักษณ์ของลิงและลิง ภายในลำแสงสีแดงมันเป็นชุดเกราะต่อสู้ที่มีรูปร่างร้อนแรงและรูปลักษณ์ที่สวยงาม มนุษย์เพศหญิงที่แข็งแกร่งและมีผมสีแดงเข้ม ชิยูเทียนเชิญคุณต้องฆ่าทุกอย่างเหรอ ลิงคำรามและเขาดูเขินอายเล็กน้อย และเขาก็มีรอยแผลเป็นหลายรอยบนร่างกายของเขาด้วย ยูมูในเมื่อคุณกล้าเริ่มต้นกับมนุษย์ธรรมดาในเผ่าพันธุ์มนุษย์ของฉัน ฉันชิยูฉันจะไม่มีวันปล่อยคุณไป สาวงามผมแดงที่อยู่ด้านหลังถือดาบยาวที่มีเปลวไฟลุกโชนเยาะเย้ยอย่างเย็นชามีร่องรอยของความโกรธฉุนเฉียวในน้ำเสียงของเขา วานอนปีศาจซิงไห่ผู้นี้กล้าที่จะแอบมายังดาวเคราะห์แห่งชีวิตบนพรมแดนของเผ่าพันธุ์มนุษย์และสังหารมนุษย์ที่นั่น หากเอ็กเกียยุยบังเอิญผ่านไปใกล้ๆเธอก็ได้รับโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากเผ่าพันธุ์มนุษย์ผู้ทรงพลังบนโลกแห่งชีวิตนั้น ฉันกลัวว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์บนโลกแห่งชีวิตนั้นจะตายไป เราเป็นอย่างนั้นเมื่อเอเกียยุยมายังดาวเคราะห์แห่งชีวิตนั้นมีเลือดไหลลงสู่แม่น้ำที่นั่นแล้ว การกระทำที่ชั่วร้ายอันชั่วร้ายเช่นนี้เอเกียยุยจะปล่อยผู้ชายคนนี้ไปได้อย่างไร เฮฮ่าฮ่าจิตใจมนุษย์ช่างหวานจริงๆ เอมูมึนเมาและดูเหมือนจะจงใจทำให้เอเกียยุยหงุดหงิดที่อยู่ข้างหลังเขา แน่นอนว่าหลังจากได้ยินคำพูดของยามูการโจมตีของเอเกียยุยก็บ่อยขึ้น เอมูเป็นตระกูลลิงปีศาจในเผ่าปีศาจเอ็กซิงไห่มีลักษณะโหดร้ายและชอบกินสมองมนุษย์ อาจกล่าวได้ว่า Demon Ape clan นี้เป็นหนึ่งในเผ่า Demon Ape ซิงไห่ที่มีความคับข้องใจอย่างสุดซึ้งกับเผ่าพันธุ์มนุษย์ และวานรหมู่นี้มักจะข้ามชายแดนเพื่อล่าคนธรรมดาในดินแดนแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ซึ่งอาจเรียกได้ว่าด้อยกว่า แม้ว่าจะมีบรรพบุรุษนั่งอยู่ในดินแดนของเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่การมองเห็นและความสนใจของพวกเขานั้นสามารถมองได้ทั่วทั้งดินแดนเท่านั้น และพวกเขาไม่มีพลังที่จะให้ความสนใจกับเผ่าปีศาจเอ็กซิงไห่ที่ถูกคุกคามเป็นครั้งคราว นอกจากนี้เอมูยังระมัดระวังมากเพียงกล้าที่จะเคลื่อนตัวไปบนขอบดินแดนมนุษย์ ไม่เคยลึกเข้าไปในดินแดนมนุษย์ และทุกครั้งที่เขาเริ่มต้นเขาจะไม่พบคนที่แข็งแกร่งในเผ่ามนุษย์ แต่จะเลือกเพียงสิ่งเหล่านั้นคนธรรมดาเริ่มต้นจึงไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้ เอเกียยุยเต็มไปด้วยความโกรธและดาบยาวในมือของเขาโบกสะบัดบ่อยครั้งพ่นดาบอันสุกใสที่มีความยาวหลายร้อยกิโลเมตรออกมา ฟันลิงมู่ที่วิ่งไปข้างหน้า ดาวดาวโอกวงที่สาดกระเซ็นทำให้อุกกาบาตและดวงดาวที่แตกสลายทั้งหมดไปตามทาง แม้ว่าเอมูจะหันหลังกลับเป็นครั้งคราวเพื่อป้องกันการโจมตีของเอเกียยุยแต่บ่อยครั้งที่ต้องอาศัยร่างกายที่ยืดหยุ่นของเขาและหลีกเลี่ยงอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้ทำให้เอเกียยุยรู้สึกรำคาญมากยิ่งขึ้น ทั้งสองไล่ตามไปตลอดทางหนีไปจนสุดทางและในชั่วพริบตา พวกเขาก็มาถึงสนามดาวเปลี่ยนผ่านใจกลางเผ่าปีศาจซิงไห่และเผ่ามนุษย์ ดินแดนดวงดาวนี้ไม่ได้เป็นของเผ่าพันธุ์มนุษย์หรือเผ่าพันธุ์ปีศาจซิงไห่ แต่เป็นอาณาเขตเปลี่ยนผ่านระหว่างสองเผ่าพันธุ์ ห้าห้าที่ยูเทียนเชิญฉันยอมรับว่าความแข็งแกร่งของคุณดีกว่าฉันจริงๆ แต่แล้วยังไงล่ะคุณยังฆ่าฉันได้ไหมห้าห้าห้าเอมูยิ้มอย่างดุเดือดความแข็งแกร่งของเอเกียยุยไม่เพียงพอที่จะฆ่าเขาตอนนี้เขาหนีไปที่นี่อีกครั้งตราบใดที่เขาหนีที่นี่เขาก็สามารถหลบหนีเข้าไปในดินแดนของเผ่าพันธุ์ปีศาจซิงไห่ได้ และเอมูก็ยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นไปอีก ยามูวันนี้ฉันต้องฆ่าคุณ ฟันสีเงินของเอเกียยุยถูกกัดและโมเมนตัมของเธอก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างกระทันหัน ดาบยาวในมือของเธอก็เกิดแสงสว่างจ้า ดูเหมือนจะมีวงเดือนวงหนึ่งปรากฏขึ้นด้านหลังเอเกียยุยอย่างไม่ชัดเจน อ้าว การเปลี่ยนแปลงของเอเกียยุยทำให้เอมูหน้าขนลุกเขารู้สึกถึงภัยคุกคามครั้งใหญ่ ดังนั้นอาปอมูจึงตั้งท่าตั้งรับโดยไม่ต้องคิด ชั้นของแสงสีเหลือง earth tone ปกป้องเอมูที่อยู่ตรงกลางอย่างแน่นหนา ลิงมู่ตายซะ เอเกียยุยดื่มอย่างเย็นชาดาบยาวของเธอโบกสะบัดแสงดาบที่สว่างและสวยงามราวกับพระจันทร์เสี้ยว ตัดผ่านความว่างเปล่าและโจมตีเอมู แสงดาบนี้ทรงพลังอย่างยิ่งไม่ว่ามันจะผ่านไปที่ไหนแม้แต่ความว่างเปล่าก็แตกเป็นนิ้ว กลายเป็นกระแสน้ำที่พลุ่งพล่าน บูม เจียงกวงชนกับชั้นม่านแสงด้านนอกของยูมูและส่งเสียงคำรามอย่างหูหนวก หลังจากนั้นไม่นานเสียงคำรามก็ลดลงและร่างของเอมูก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ในเวลานี้เอมูรู้สึกเขินอายมากขึ้นกว่าเดิมและร่างกายก็เต็มไปด้วยบาดแผล แม้จะดูน่าสงสารแต่เอมูก็หัวเราะอย่างสบายใจ เฮ้เฮ้ที่ยูเทียนเชิญคุณไม่ได้ฆ่าฉันด้วยซ้ำแต่คุณจะทำอะไรฉันได้ ใบหน้าของเอเกียยุยไม่เต็มใจเธอขึ้นขึ้นลงลงและเอมูก็พูดถูกการโจมตีครั้งนี้ถือเป็นการโจมตีที่รุนแรงที่สุดที่เธอสามารถทำได้ในตอนนี้ เอเกียยุยอาจไม่มีโอกาสฆ่าเอมูในครั้งนี้ ยามูอย่าภูมิใจเกินไปเสมอไป เอเกียยุยกัดฟันสีเงินของเธอและกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ทันใดนั้นในสายตาของเธอเธอก็ประหลาดใจทันที ไม่เพียงแต่เธอเท่านั้นแม้แต่เอฟมูก็ยังตกตะลึง เพราะในพื้นที่ที่คนทั้งสองถูกแยกจากกัน พื้นที่ที่เพิ่งถูกตัดด้วยแสงดาบของเอเกียยุยไม่เพียงแต่ไม่สามารถรักษาได้แต่ชิ้นส่วนกลับพังทลายและแอร์ตกออก และความโกลาหลระเบิดไหลออกมาจากที่แตกสลาย ช่องว่าง ด้วยความโกลาหลที่ปะทุขึ้นมีความตั้งใจของดาบที่อยู่ยงคงกระพันสูงสุด คิงมูผู้ซึ่งกำลังเตรียมอาหารในความลึกลับดึกดำบรรพ์ของไฟพาเลสแห่งดวงดาวอันกว้างใหญ่จู่ๆก็หยุดการเคลื่อนไหวของเขา ทันใดนั้นความประหลาดใจเล็กน้อยก็ปรากฏบนใบหน้าของเขา พึมพำกับตัวเอง มันกลายเป็นว่า บทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หญ้าตัดพระอาทิตย์พระจันทร์และดวงดาว รัศมีแห่งดาบภายหลังอวกาศที่แตกสลายด้วยความโกลาหลของก๊าซลัดเลาะผ่านกาแล็กซี่จักรวาลท้องฟ้าและโลกที่วุ่นวาย นับตั้งแต่การเกิดขึ้นของเจตนาดาบนี้เอเกียยุยรู้สึกถึงดาบยาวในมือของเธอและมีเสียงคร่ำครวญดังขึ้นและร่างกายของดาบก็สั่นเทาโดยไม่สมัครใจ นี่เป็นการยอมจำนนและความกลัวโดยธรรมชาติ แม้แต่เอเกียยุยหลังจากสัมผัสได้ถึงคมดาบนี้ก็ไม่ได้ที่จะตกใจ มันเป็นพลังที่เกินกว่าความเข้าใจของเธอ พลังที่ทำให้เธอสั่นสะท้าน มีโลกเล็กๆที่ซ่อนอยู่อยู่ที่นี่ เมื่อมองแอร์วบแรกเอมูก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในสนามดวงดาวนี้เดิมทีมีโลกเล็กๆซ่อนอยู่ในนั้นซึ่งกลายเป็นว่าเพิ่งถูกโจมตีโดยเอเกียยุยทำลายกำแพงกั้นระหว่างจักรวาลกับโลกใบเล็กนี้ และเผยให้เห็นโลกใบเล็กนี้ ทักษะดาบอันแสนจะน่ากลัวจนต้องมีสมบัติอยู่ในโลกใบเล็กนี้ ใบหน้าของเอมูเผยให้เห็นสีแห่งความปีติยินดี ความโกลาหลที่เพิ่งเกิดขึ้นและแสงที่ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว ลิงมู่รู้ดีว่าโลกใบเล็กนี้คงมีสิ่งล้ำค่ามาก สมบัติ ไม่ระดับของสมบัตินี้คงไม่ใช่สิ่งที่ฉันจัดการได้ ฉันต้องแจ้งพลังของตระกูล ลิงมู่แอบบอกว่า ในอีกด้านหนึ่งความคิดของเอเกียยุยก็เหมือนกับความคิดของเอมูจากปลายดาบเธอสามารถรู้จักสมบัติในโลกใบเล็กนี้ มันต้องพิเศษมากแน่ๆ และเธออาจจะไม่สามารถเอาชนะพวกเขาเพียงลำพังได้ ดังนั้น เธอจึงลงจอดบนจักรวาลเสมือนจริงและสะท้อนเรื่องนี้ให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ชั้นยอดทราบทันที คุณหมายถึงที่สถานที่ของคุณคุณพบโลกใบเล็กที่ซ่อนอยู่ในบรรดาโลกใบเล็กเหล่านั้นมีสมบัติอยู่หรือเปล่า เสียงอันสง่างามดังขึ้นและเสื้อคลุมสีดำของราชาผู้ลึกซึ้งทางเหนือก็ถามอย่างใจเย็น เอเกียยุยตั้งอยู่ใกล้กับดินแดนที่กูเบฉวนปกป้องมากที่สุดดังนั้นทันทีที่เธอลงจอดในจักรวาลเสมือนจริง เธอเลือกที่จะรายงานเรื่องนี้กับกูเบฉวน การกลับมาหาอาจารย์ซวนเปยอมันเป็นเรื่องจริงหลังจากที่ทางเข้าโลกปรากฏขึ้น มันก็เป็นเพียงรังสีดาบที่ไหลออกมาจากนั้น ซึ่งทำให้ฉันตกใจ ดังนั้นฉันตัดสินว่าในโลกใบเล็กนั้นจะต้องมีนักรบที่มีมา แต่กำเนิดประเภทเคนโดหรือสิ่งของเช่นสมบัติ อัญประกาศคู่ เอเกียยุยตอบด้วยความเคารพ ดีแล้วคุณควรดูลิงมูก่อนอย่าทำตัวเบาๆฉันจะรีบไปที่นั่น คิงเบฉวนพยักหน้าแล้วหายตัวไปต่อหน้าเอเกียยุย เอเกียยุยสามารถติดต่อกับราชาผู้ลึกซึ้งทางเหนือผ่านจักรวาลเสมือนจริงเอมูก็มีวิธีการที่คล้ายกันโดยธรรมชาติ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ส่งข่าวที่นี่ไปยังระดับสูงของตระกูลเดวิลเอฟ เจ้าวานอนมู่ถ้ารู้จักกันก็ออกไปซะสมบัติในโลกเล็กๆนี้ไม่ได้ปนเปื้อนจากเผ่าพันธุ์ปีศาจซิงไห่ของคุณ เอเกียยุยตะโกน ฮ่าฮ่าเมื่อบรรพบุรุษของฉันมาถึงสมบัติทั้งหมดจะเป็นของเผ่าวานอนปีศาจของฉัน เอฟมูมองไปที่เอเกียยุยดวงตาของเขาเป็นประกายครู่หนึ่ง จากนั้นเขาก็กลายเป็นลำแสงและพุ่งเข้าสู่โลกใบเล็กโดยตรงจากทางเข้าซึ่งมีอากาศวุ่นวายกระจัดกระจาย พี่มู่กล้าดียังไง เอเกียยุยตกตะลึงและแทบรอไม่ไหวที่เอ็กโอนวางเหนือจะมาเขาเดินตามหลังยูมูอย่างรวดเร็วและรีบเข้าสู่โลกใบเล็กนี้ ไม่ว่าในกรณีใดเธอจะไม่ยอมให้เอมูขโมยสมบัติในโลกเล็กๆนี้ก่อนที่ราชาผู้ลึกซึ้งทางเหนือจะมาถึง เมื่อเอเกียยุยรีบวิ่งเข้าไปในปากทิวทัศน์ตรงหน้าเธอก็เปลี่ยนไปทันที นี่เป็นโลกที่วุ่นวายเล็กน้อยดูเหมือนว่าท้องฟ้าและโลกเพิ่งจะแยกจากกัน มันคลุมเครือและสลัวมากในความว่างเปล่ายังคงมีหมอกวุ่นวายลอยอยู่ราวกับอาณาจักรลับอันวุ่นวายในเผ่าพันธุ์มนุษย์ อย่างไรก็ตามไม่เหมือนกับ Chaos Mystery ตรงที่สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยวิญญาณดาบสยองขวัญที่แยกโลกออกจากกัน วิญญาณดาบทุกตัวมีพลังสูงสุดในการตัดดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดวงดาวซึ่งทำให้เอเกียยุยรู้สึกทึ่ง ในใจกลางของโลกใบเล็กนี้แท่นลัทธิเต๋าอันงดงามถูกล้อมรอบไปด้วยความโกลาหลอันไม่มีที่สิ้นสุด และแก๊สดาบของลัทธิเต๋าที่ขัดขวางทั้งสิบฝ่ายก็ล้นออกมาจากแท่นนั้น เอฟมูกำลังบินไปในทิศทางของแท่นนั้นแล้วเอเกียยุยกัดฟันของเธออย่างระมัดระวังหลีกเลี่ยงวิญญาณดาบสยองขวัญของดาวดาวในความว่างเปล่าและยังเข้าใกล้แท่นนั้นด้วย นี่คือ เอฟมูมาที่ชานชาลาแล้วจ้องมองไปที่ชานชาลาอย่างว่างเปล่า ที่ขอบดาวโอตายอันงดงามนี้มีรากหญ้าอยู่ที่นั่น หญ้านี้แบ่งออกเป็นเก้าใบและแต่ละใบก็เปรียบเสมือนดาบเล่มเล็กๆที่คมกริบ นอกจากหญ้านี้แล้วยังมีอักษรรูนลึกลับจำนวนนับไม่ถ้วนปกคลุมอยู่ อากาศดาบท้องฟ้าและท้องฟ้าถูกโยนลงมาจากหญ้านี้ ความตั้งใจของดาบอันสง่างามทำให้วิญญาณของเอฟมูตกอยู่ในภวังค์ดูเหมือนเขาจะเห็นหญ้าเติบโตในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวอย่างไม่สิ้นสุด ยิงวิญญาณดาบที่น่าสะพรึงกลัวที่ทำให้โลกตกตะลึงออกมา ดาบที่เป็นแนวตั้งและแนวนอนกาแล็กซีไม่แยแสดาวจำนวนนับไม่ถ้วนถูกข้ามด้วยพลังที่ดาบ แอละมันจะตกลงมาแอละมันจะน่ากลัว หญ้าตัดพระอาทิตย์พระจันทร์และดวงดาวได้ นี่เป็นสมบัติอย่างแน่นอน เอฟมูกระโดดอย่างดุเดือดแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าหญ้านี้เป็นสมบัติชนิดใด แต่เขาก็รู้ว่าคุณค่าของหญ้านี้ประเมินค่าไม่ได้อย่างแน่นอน ชิยูเทียนเชิญคุณมาสายแล้วทารกคนนี้เป็นของเดมอนเอฟ เอฟมูมูเผยให้เห็นความโลภเมื่อเห็นว่าเอเกียยุยค่อยๆเดินเข้ามาเขาก็โน้มตัวไปที่ดาโอตายและต้องการหญ้านั้นก่อน อย่างไรก็ตามในขณะที่ร่างของยูอันมูกำลังจะเข้าใกล้ดาโอตายหญ้าดาบเก้าใบก็ดูเหมือนจะมีชีวิตขึ้นมาอย่างกระทันหันและเบ่งบานอย่างล้นหลาม นี่คือสถานที่ที่บรรพบุรุษเคยเทศนาไว้ในอดีต จะให้อยู่รอให้มดเป็นมลทินได้ยังไง เสียงที่ไม่แยแสและสง่างามระเบิดขึ้นในความว่างเปล่า และจากวัชพืชดาบเก้าใบนั้นลมกรดแห่งดาบที่อยู่ยงคงกระพันก็จับร่างของยามูมูในอากาศโดยตรง จากนั้นในดวงตาที่น่าสยดสยองและอธิบายไม่ได้ของเขา แสงดาบก็ถูกยิงออกมาจากหญ้าและกระพือผ่านความว่างเปล่าเบาๆและเขาก็ผ่าร่างของเขาลงครึ่งหนึ่งอย่างเรียบร้อย เลือดไหลออกมาตรงจุดนั้น บทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สำนักเผยแผ่ศาสตร์นาในอดีตของจักรพรรดิบรรพบุรุษ เรียก หลังจากลมกระโชกแรงร่างกายของเอฟมูก็ถูกตัดขาดครึ่งหนึ่งโดยเจี้ยนฉีและก่อนที่เขาจะล้มลงกับพื้นเขาก็ถูกพัดพาไปด้วยพลังปราณดาบจำนวนนับไม่ถ้วนและกลายเป็นความว่างเปล่า จนกระทั่งเขาเสียชีวิตดวงตาของเอฟมูยังคงเต็มไปด้วยความตกตะลึงลึกล้ำและท่าทางที่ไม่น่าเชื่อ เขาไม่ได้คาดหวังจริงๆว่าหญ้านี้ที่หยั่งรากอยู่บนแท่นลัทธิเต๋าจะมีชีวิตอยู่ เหล่าทวยเทพนั้นงดงามมากและใบหญ้าก็แกว่งไปมาอย่างแผ่วเบาในอากาศทำให้เกิดความสับสนวุ่นวาย ความตั้งใจเหมือนดาบที่รวดเร็วที่สุดที่ซัดไปทั่วสวรรค์และโลกเป็นเวลาเก้าวันสิบวันดูเหมือนจะบดขยี้โลกโบราณ เอเกียยุยหยุดและมองดูหญ้าบนเวทีด้วยความกลัวและความกลัว การตายของเอฟมูก็ทำให้เธอตกใจเช่นกันเธอไม่รู้ว่าเธอจะต้องเผชิญกับจุดจบแบบเดียวกับเอฟมูหรือไม่ คุณไม่จำเป็นต้องกังวลฉันแค่ฆ่าเอเลี่ยนเท่านั้นไม่ได้ทำร้ายเผ่าพันธุ์มนุษย์ อาจตระหนักถึงความกลัวของเอเกียยุยความคิดอันศักดิ์สิทธิ์ที่กดขี่และกว้างใหญ่ก็พุ่งออกมาจากหญ้าดาบเก้าใบ ขอบคุณผู้อาวุโส หลังจากได้ยินคำพูดของย่าดาบเก้าใบ ความกลัวของเอเกียยุยก็สงบลง เออ ใบดาบของย่าดาบเก้าใบแกว่งไปมาเบาๆและมีแสงหมอกเล็ดลอดออกมาจากใบมีด กวาดไปทั่วร่างกายของเอเกียยุย น่าเสียดายที่แม้ว่าคุณจะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่คุณมีความสามารถไม่เพียงพอที่จะสืบทอดดาบของฉัน ใบหญ้าดาบเก้าใบโยกไปมาเบาๆและดูเหมือนจะเสียใจ เพราะว่าคุณได้ฝึกฝนเพื่ออาณาจักรเทพ คุณจะต้องมีสถานะต่ำในหมู่เผ่าพันธุ์มนุษย์ คุณเรียกเผ่าพันธุ์มนุษย์ระดับสูงที่แท้จริงมามาที่นี่ ฉันมีเรื่องจะคุยกับเขา ย่าดาบเก้าใบสั่งการ ผู้อาวุโสปรมาจารย์ภาคเหนือของฉันเอ็กโอนวางแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ของฉันจะมาที่นี่ในอีกสักครู่ เอ็กเกียยุยกล่าว เปยอซวนหวาง มันคือกูเปยอซวนเหรอ ชายร่างเล็กที่บูชาภายใต้บรรพบุรุษของบรรพบุรุษในขณะนั้นก็ได้รับสถานะเป็นหวางสู้เช่นกัน เสียงย่าดาบเก้าใบคำราม ผู้อาวุโสคุณรู้จักท่านเปยอซวนหวางหรือไม่ นอกจากนี้ท่านเพิ่งกล่าวว่านี่คือสถานที่ที่จักรพรรดิซูเคยเทศนา เอเกียยุยอดไม่ได้ที่จะถามดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอรู้สึกว่าย่านี้มีความสัมพันธ์พิเศษกับบรรพบุรุษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์อย่างแน่นอน กูเปยอซวนฉันรู้จักเขาแต่เขาไม่จำเป็นต้องรู้ว่าฉันมีอยู่จริง จิตใจอันกว้างใหญ่ของย่าดาบเก้าใบกวาดผ่านไปเพียงครู่หนึ่ง ให้เอเกียยุยรู้เหตุผลทั้งหมด อย่างไรก็ตามหลังจากเรียนรู้ต้นกำเนิดที่แท้จริงของย่านี้ ใบหน้าที่สวยงามของเอเกียยุยก็เต็มไปด้วยความตกตะลึง ลัทธิเต๋าผู้นี้เมื่อหลายพันปีก่อนเป็นบรรพบุรุษของเผ่าพันธุ์มนุษย์ สถานที่ปฏิบัติธรรม ทั้งราชาส่วนเหนือราชาเจ้าหนานและคนอื่นๆมาที่นี่เพื่อฟังคำสอนของบรรพบุรุษ บรรพบุรุษของบรรพบุรุษได้ทำผลงานมากมาย เขามักจะตรัสรู้ถนนดาวบนแท่นลัทธิเต๋านี้เป็นเวลานานแล้วที่แท่นลัทธิเต๋านี้ ซึ่งแต่เดิมเป็นวัตถุที่ตายแล้ว เกือบจะมีพลังจิตและถูกจารึกไว้ด้วยลวดลายดาวหนึ่งหมื่นและความลึกลับก็ไร้ขอบเขต หลังจากที่บรรพบุรุษหายไปเทาไทยนี้ก็ตัดผ่านความว่างเปล่าและหายไปสู่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวอันไม่มีที่สิ้นสุด และหญ้านี้เดิมทีเป็นหญ้าและบังเอิญเมล็ดร่วงหล่นลงบนแท่นลัทธิเต่านี้ ฟังเทศของบรรพบุรุษทุกวันหลังจากโตขึ้นก็เป็นความเข้าใจอย่างต่อเนื่องถึงลัทธิเต่าที่ยังหลงเหลืออยู่ของบรรพบุรุษ รอยแผลเป็นจะค่อยๆมีพลังจิตและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หลังจากเติบโตมานับพันปีตอนนี้มันได้กลายเป็นบรรพบุรุษที่แท้จริงที่มีร่างกายเป็นหญ้า นี่เป็นหญ้ามนุษย์แต่ตอนนี้มันมีราคาแพงเหมือนบรรพบุรุษของราชา เอเกียยุยอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงพลังของบรรพบุรุษเผ่าพันธุ์มนุษย์เมื่อเธอคร่ำครวญถึงโอกาสของหญ้านี้ แม้จะเป็นเพียงหญ้าก็สามารถปีนขึ้นไปถึงบรรพบุรุษของบรรพบุรุษได้โดยอาศัยร่องรอยที่เหลืออยู่ที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ บรรพบุรุษตัวเองจะขนาดไหน ฉันสามารถมีสิ่งสร้างในวันนี้ซึ่งเป็นความเมตตาของบรรพบุรุษ ฉันเติบโตที่นี่มานับพันปีโดยสืบทอดวิชาดาบของบรรพบุรุษของบรรพบุรุษ กลยุทธ์ดาบหญ้า ดังนั้นข้าจึงอยากจะถ่ายทอดวิชาดาบนี้ให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ผู้มีความสามารถ เพื่อตอบแทนความเมตตาของบรรพบุรุษที่มีต่อข้า อัญญประกาศคู่ ย่าดาบเก้าใบพูดด้วยอารมณ์ หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากขิ้งมูมันก็เน่าเปื่อยและเสียชีวิตไปเมื่อหลายพันปีก่อน แล้วว่าจะมีช่วงเวลาอันรุ่งโรจน์ในการก้าวเข้าสู่อาณาจักรแวงซูในวันนี้ได้อย่างไร ดังนั้นจึงต้องการส่งต่อแบบฝึกหัดที่ได้เรียนรู้ไปยังเผ่าพันธุ์มนุษย์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการตอบแทนความกตัญญูของขิ้งมูสำหรับการบูรณะใหม่ ในสนามดาวที่รกร้างและกว้างใหญ่ด้านนอก รังสีของอากาศที่วุ่นวายยังคงกระจายสู่ท้องฟ้าดวงดาวจากทางเข้าสู่โลก ทันใดนั้นลมหายใจสูงสุดสองครั้งก็เกิดขึ้นพร้อมกัน โดยแต่ละลมหายใจกินพื้นที่ครึ่งหนึ่งของสนามดวงดาว ร่างทั้งสองปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวในเวลาเดียวกัน เผชิญหน้ากันและลมหายใจของคนทั้งสองก็ปะทะกัน ทำให้ดาวดวงใหญ่ในทุ่งดวงดาวทั้งหมดร่วงหล่นไปโดยเปล่าประโยชน์ ในร่างทั้งสองนี้ร่างหนึ่งคือราชาส่วนเหนือในชุดคลุมสีดำ และอีกร่างเป็นลิงปีศาจที่มีผมสีทอง ออร่าของปีศาจสีทองเช่นเดียวกับเหวนั้นมีลักษณะคล้ายกับเยโวและความว่างเปล่าของร่างกายทั้งหมดถูกบิดเบี้ยวด้วยลมหายใจที่กดขี่ข่มเหงและเย่อหยิ่ง ซึ่งไม่แยแสอยู่ตลอดเวลา เปยอซวนหวางกองนี้สร้างโดยลิงปีศาจของฉันพวกคุณเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์อย่าเข้าร่วมสนุกเลย ลิงปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวมองไปที่ราชาเป่ยซวนและพูดอย่างเฉยเมย ราชาวานอนประโยคนี้ควรเหมาะสมสำหรับฉันที่จะพูดกับคุณ นี่คือการสร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ของฉัน คุณไม่ควรเข้ามาแทรกแซงนั่นคือคุณ กษัตริย์เปยอซวนเหลือบมองโลกใบเล็กที่อยู่ข้างๆเขาโดยไม่เต็มใจที่จะแสดงจุดอ่อนของเขา แม้ว่าเขาจะไม่ได้สำรวจสิ่งที่อยู่ในโลกนั้นอย่างรอบคอบ แต่ด้วยลมหายใจที่เขารู้สึกเบาๆในตอนนี้เขารู้ว่ามีอะไรอยู่ในโลกใบเล็กนั้น มันคงไม่ง่ายเลย ฉันเกรงว่ามันจะเป็นสมบัติที่แท้จริงที่แม้แต่ราชายักษ์บรรพบุรุษยังต้องต่อสู้เพื่อมัน เฮ้นี่คือเขตแดนระหว่างเราทั้งสองครอบครัว ตอนนี้เป็นกรณีนี้แล้วคุณและฉันจะแข่งขันกันใครชนะใครคือคนที่เก่งที่สุด เสียงของราชาปีศาจคำราม เขาสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ราชาผู้ลึกซึ้งทางเหนือรู้สึกได้ อย่างไรก็ตามเพื่อหลีกเลี่ยงความฝันอันยาวนานคืน ลูกพีชจึงถูกเลือกโดยผู้ที่มาสาย ราชาปีศาจนั้นเรียบง่ายมากเขาคิดโดยตรงว่าจะต่อสู้กับกษัตริย์เปยอซวนผ่านการต่อสู้เพื่อตัดสินความเป็นเจ้าของโครงการนี้ แม้ว่าจะมีชนเผ่าปีศาจซิงไห่อยู่มากมาย แต่ในหมู่พวกเขามีกลุ่มชาติพันธุ์มากมาย หากรอให้บรรพบุรุษรุ่นต่อๆมาทีละคนแล้วคิดจะต่อสู้เพื่อสร้างโลกใบเล็กนี้ มันจะยากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้